สถานการณ์ในต่างประเทศค่ะ กระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นก็ได้ประท้วงสสฟิลิปปินส์ที่ได้เดินทางเยือนเกาะสแปรตลีย์ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ซึ่งมี หก ประเทศนั้นอ้างกรรมสิทธิ์อยู่ค่ะ เครื่องบินเล็กขนาด สิบสอง ที่นั่งก็ได้นำสมาชิกรัฐสภาฟิลิปปินส์เจ้าหน้าที่ทหารและสื่อมวลชนไปยังเกาะปากาสะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้สสฟิลิปปินส์ระบุค่ะว่าการเดินทางเยือนพื้นที่พิพาทในครั้งนี้เป็นการแสดงกรรมสิทธิ์ในดินแดนของฟิลิปปินส์อย่างสันติ ซึ่งหลังจากเครื่องบินลงจอดที่เกาะนั้นสสก็ได้เชิญธงชาติฟิลิปปินส์ขึ้นสู่ยอดเสาและได้ร่วมกันร้องเพลงชาติบนเกาะพร้อมยังเปลี่ยนชื่อเรียกทะเลจีนใต้เป็นทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกด้วยค่ะ โดยที่หมู่เกาะสแปรตลีย์นั้นก็เป็นพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ที่มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรวมถึงมี หก ประเทศอ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่นี้นั่นก็คือจีน ไต้หวัน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และบรูไน ซึ่งปัญหานั้นก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อสหรัฐอเมริกานั้นเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย โดยอ้างว่าบริเวณทะเลจีนใต้นั้นเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญ การเดินทางเยือนพื้นที่พิพาทของสสฟิลิปปินส์ก็ทำให้รัฐบาลจีนนั้นไม่พอใจอย่างมากนายหม่าเจาซูโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่าฟิลิปปินส์นั้นได้ละเมิดบูรณภาพทางดินแดนของจีนอย่างรุนแรง สำหรับกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้ค่ะก็เป็นประเด็นสำคัญที่หารือกันในเวทีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนบวกสามซึ่งมีจีนสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเข้าร่วมด้วย ทางการอินโดนีเซียนั้นก็เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อที่เตรียมพร้อมรับคณะของนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเดินทางมาท่าอากาศยานเดนบาซาบาหลีในช่วงเย็น โดยที่ประชุมอาเซียนนั้นก็กำลังพยายามร่างแนวทางปฏิบัติฉบับที่สองต่อกรณีพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้โดย สิบ ชาติอาเซียนและจีนค่ะได้ตกลงในแนวทางปฏิบัติฉบับแรกเมื่อ สิบ ปีก่อนที่ระบุให้ทุกฝ่ายที่อ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่นี้ต้องรักษาสันติภาพในภูมิภาคและร่วมมือกันเพื่อพัฒนาพื้นที่ทางเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ